เจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วโจรชิงทองเจ็ดสิบบาทสุดโหดจ้างรถผ่านแอปขึ้นดอยสุเทพยิงคนขับทิ้งศพลงเหวก่อนชิงรถบุกเดี่ยวปล้นทองอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าเหตุชิงทองกลางห้างดังในตัวเมืองเชียงใหม่โดยคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองโดยไม่ได้มีการแสดงอาวุธออกมาเดินเข้าไปกวาดทองไปกว่าเจ็ดสิบบาท มูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาทก่อนที่จะใช้รถยนต์เก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกลบหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามจันทบุรีขับหลบหนีไป อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบรถยนต์ที่คนร้ายใช้ขับหลบหนีถูกจอดทิ้งบริเวณเส้นทางขึ้นสู่ดอยสุเทพเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจสอบและทำการเปิดรถเพื่อค้นหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าในรถมีหลักฐานหลายอย่างรวมทั้งมีรอยเลือดจำนวนมากเปรอะในรถถุงพลาสติกและเอกสารมีเลือดที่เพิ่งเป็นรอยเลือดใหม่ๆเปรอะอยู่ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่จากนั้นคนร้ายได้ยิงร้อยโทสุเทพเสียชีวิตแล้วเอาศพทิ้งเหวบนดอยสุเทพก่อนที่จะชิงรถของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นรถยนต์เก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกลบหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามจันทบุรีไปก่อเหตุชิงทองหลังจากได้ทองคนร้ายได้ขับรถย้อนมาบริเวณที่นำร่างเจ้าของรถทิ้งเหว อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ขณะที่นำทองมาขายที่ร้านทองร้านแรกโดยผู้ก่อเหตุได้นำทองไปขายและบอกว่าจะขายทองแปดบาท แต่เจ้าของร้านทองนำทองไปชั่งทองกลับมีน้ำหนักสิบบาท จึงรู้สึกผิดปกติและไม่รับซื้อทำให้ผู้ก่อเหตุนั้นเปลี่ยนเป้าหมายมาขายที่ร้านทองร้านที่สองแต่ร้านที่สองก็ไม่รับซื้อเช่นกันเนื่องจากร้านทองที่นี่จะรู้จักกันและมีเหตุก็จะบอกกัน หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ออกจากร้านแล้วไปที่อื่นก่อนจะถูกตามจับได้ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังประสานรถส่องสว่างและเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆลงไปยังจุดเกิดเหตุที่พบศพผู้ตายเจ้าของรถเก๋งบริเวณเหวแถวแถวดอยสุเทพเพื่อกู้ร่างขึ้นมา อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่